ตี๋อ้วนชวนหิวมาแล้วค่ะ
รายการตี๋อ้วนชวนหิวเหมาะกับทุกเพศทุกวัย
นางเล็ดงามงามไม่น่าใจดำเลยแก้วตาว้าย อ๋อไม่ใช่ร้านนางเล็ดเหรอ อ๋อนี่ขายผลไม้อบแห้ง แหมจะหลอกชิมซะหน่อยก็ไม่ได้แต่วันนี้เราจะตามไปชิมนะฮะขนมนางเล็ดกันนะครับตลาดพระรามเก้าเดี๋ยวไปดูกัน
ตามไปชิมกับเวิลด์แก๊ส
นี่ไงขนมนางเล็ดหรือบางคนก็เรียกข้าวพองข้าวแตนนะฮะแต่ของร้านพี่เรียกว่า
ข้าวแต่นน้ำแตงโมค่ะ
ข้าวแตนน้ำแตงโมมีน้ำแตงโมผสมด้วยเหรอ
อ่าผสมอยู่ที่ข้าวนะคะ
อ๋อผสมอยู่ที่ข้าว
อยู่ที่กรรมวิธีการทำอะค่ะคือเราจะแช่ไปในข้าวเลยอะ
อ๋อ ต้มน้ำตาลมาโรยอย่างเงี้ยเหรอ
ค่ะน้ำตาลนี่เราจะเคี่ยวธรรมดาแต่ว่าน้ำตาลของเราจะพิเศษตรงที่ว่าของเราเป็นน้ำตาลโตนดของเพชรบุรีแท้ค่ะจะหวานหอมหวานไม่มากแล้วก็ไม่เหนียวติดฟันค่ะ
ขายถุงเท่าไหร่ฮะ
สามห้าสามถุงร้อย
น่ากินจังเลยอ่ะข้าวแตนน้ำแตงโมขอชิมหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ
อ้าวมาเล่นเกมมาหน่อยนะครับจับได้สีเขียวนะครับเอาตุ๊กตาน้องเติมสุขตัวใหญ่ไว้ใส่ทิชชู่ได้สีน้ำเงินเอาพวงกุญแจไปนะครับ
ค่ะ
อ้าวขอให้โชคดีนะจ๊ะเอาเลยปั๊บชวงอ้าวสีเขียว อยากกินข้าวพองข้าวแตนนางเล็ดนะครับแวะมาได้ร้านข้าวแตนสี่พี่น้องนะครับตามไปชิมกับเวิร์กแกนะครับ
หากคุณมีร้านเล็กร้านอร่อยแต่ไม่ค่อยได้ออกทีวีเขียนมาบอกเราเราจะตามไปชิมส่งมาได้ตามช่องทางดังต่อไปนี้แล้วเราจะตามไปชิมกับเวิลด์แก๊ส สนับสนุนโดยมั่นใจทุกถังเปลี่ยนมาสั่งเวิลด์แก๊ส
นามัสเตนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ทักทายสวัสดีกันเป็นภาษาเนปาลเลยนะครับเพราะว่าวันนี้ผมมานั่งอยู่ที่ร้านฮิมาลายานะครับซึ่งเป็นร้านอาหารเนปาลโดยเฉพาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีเมนูอะไรที่เหมาะกับคนไทยแล้วร้านนี้ตั้งอยู่ที่ไหนเผื่อคุณผู้ชมอยากจะเปลี่ยนรสชาติจากอาหารไทยลองมาชิมอาหารเนปาลนะครับชวนชิมอินเตอร์กับเวิลด์แก๊สครับ
ช่วงชวนชิมอินเตอร์ สนับสนุนโดยมั่นใจทุกถังเปลี่ยนมาสั่งเวิลด์แก๊ส
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำไมอยู่ดีๆมาเปิดร้านอาหารเนปาลครับ
เรามีโรงแรมเล็กๆมีบริการห้องพัก
ครับ
แล้วคนเนปาลมาเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะกินอาหารไทยไม่ได้ แบบบริการอาหารให้คนที่มาพักที่ห้องก่อน ไปไปมามาต่างชาติเริ่มเข้ามา คนไทยเริ่มเข้ามา ก็เลยคิดว่า เอ้ยเราน่าจะทำเป็นร้านเลยดีกว่า
ผมเนี่ยบอกตรงไม่เคยกินไม่รู้จักเลยดีกว่าคนเนปาลเขากินอะไรเป็นหลักครับ
คือที่จริงในคนเนปาลนี่คือมีหลายรูปแบบ ถ้าเป็นทางเหนืออาหารจะคล้ายกับทิเบต
อืม
ถ้าเป็นทางใต้ก็จะกลายเป็นอินเดีย ดังนั้นของเราเนี่ยมีหลายรูปแบบ อาหารหลักๆที่คนเนปาลกินก็คือข้าวเจ้า บางคนก็คิดว่าเออน่าจะเป็นโรตี แกงเนี่ยส่วนใหญ่เป็นรสชาติคล้ายกับทางใต้
ทางใต้
ทางใต้ อินเดียเนี่ยรสชาติจัดก็คือว่ามันเครื่องเทศเยอะ
อืม
แต่ของเนปาลเนี่ยจะเครื่องเทศ น้อยกว่าของอินเดีย
รสชาติที่เขากินเป็นหลักครับ
รสชาติที่กินเป็นหลักก็คือว่ามีนะบางอย่างคือกินเผ็ดมาก
อืม
แต่โดยทั่วไปโดยทั่วไปคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะกินเป็นแบบไม่ไม่เผ็ดมากเป็นเป็นกลางเป็นเป็นเป็นกลางมากกว่าแล้วก็โดยธรรมชาติของคนเนปาลเนี่ยกินเนื้อสัตว์น้อยเป็นมังเป็นมังสวิรัติมากกว่าเอาง่ายๆคือว่าคนเนปาลจะกินเนื้อก็คือช่วงเทศกาลดังนั้นไก่เป็นหลักถ้าไม่ใช่ผักก็คือไก่เป็นส่วนใหญ่
อืม อืม ครับ ไก่เป็นหลัก อ่า เมนูที่แบบว่าเหมาะกับคนไทย และคิดว่ากินได้สบาย
อันดับแรกเลยที่สั่งก็คือว่าโมโม่
ๆอ๋อ
โมโม่เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นของทิเบต
เขาเรียกว่าติ่มซำเนปาลหน้าตาก็จะคล้ายเสี่ยวหลงเปาของจีนนะครับผมจะลองชิมดูก่อน ก็กินได้นะแล้วก็อร่อยด้วยแหละคล้ายๆเสี่ยวหลงเปาที่มีแป้งแต่ข้างในเนี่ยไม่มีน้ำแล้วก็เป็นเครื่องเทศหอมๆส่วนน้ำจิ้มของเขาเนี่ยจะเป็นเหลืองๆถ้าจะเป็นพริกของเนปาลอะนะ อีกอันหนึ่งที่ดังมากที่ต้องลองคือชาเนปาลใช่ไหม
ชาเนปาลเราเรียกว่ามาซาลาที
อืม
ชาที่มีเครื่องเทศผสมเครื่องเทศละ ห้าหก อย่างถึงจะออกรสชาติ
ก็เป็นชาที่ใส่นมแล้วก็จะมีเครื่องเทศอยู่ข้างในนะฮะหลายหลายตัวเลย เป็นชาที่หอมอ่ะหอมกว่าชาทั่วไปที่เคยดื่มนะฮะแต่ก่อนจะเป็นคอร์สนี่เราก็มากินนี่กะหรี่พับของเนปาลเนี่ยเขาเรียกสโมซ่านะฮะก็มีไส้ข้างในก็แน่นอนอยู่แล้วเครื่องเทศหอมๆถ้าเป็นผมทานหรือผมชิมเนี่ยผมว่าไม่ต้องมีน้ำจิ้มก็ได้อร่อยเลยอ่ะแต่ถ้าใส่น้ำจิ้มไปมันก็จะได้ความความเปียกความฉ่ำขึ้นผมถามหนึ่งแล้วรสชาติล่ะเป๊ะเหมือนเนปาลไหมหรือว่ามีการปรับ
คือ สมมุติว่าคนเนปาลมาใช่ไหมคนที่รับออเดอร์จะบอกว่า
ครับ
คนนี้เป็นเนปาลนะ
อ่า
พ่อครัวเขาก็จะทำให้แบบโอเคสำหรับคนเนปาล
อ๋อ
ถ้าเป็นต่างชาติคนที่รับออเดอร์ก็จะบอกว่าไม่ใช่เนปาลนะ
ไม่ใช่เนปาล
ก็จะทำให้แบบดัดแปลงนิดนึงก็เพราะว่าถ้าเนปาลรสชาติแท้ๆเนี่ยคนไทยกินไม่ได้
อ๋อ คนไทยกินกินไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ไม่ได้ที่คนนิยมกินกันที่นี่ก็คือมีอาหารเป็นชุดเราเรียกว่าทาลีทาลีหมายถึงว่าเป็นจานทองเหลืองคือคนเนปาลนี่ชอบกินเป็นหลายๆอย่างแล้วก็ใช้มือกินใช่ไหมใช้มือกิน
อ่าใช้มือกินช่วยกันกินเอาทีละอย่างใส่ใบผักแล้วก็แกงกะหรี่ไก่ของเขาหน่อย หอมมันเป็นหอมถั่วแต่ที่อยากชิมที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นตัวเนี้ยคุณธันวาบอกว่าโอ้โหเนยจ๋าเลยตัวเนี้ยเพราะเขากินพริกกับเนย กินได้ผมว่าหอมมันดีแล้วก็เผ็ดด้วย <laughs> ต่อไปยำไก่ฮะยำไก่ อืมไม่มีเปรี้ยวไม่มีแบบยำบ้านเราคนละรสชาติเลยอ่ะแต่ผมว่าถ้าห่อแป้งมันน่าจะอร่อยขึ้นนะ คนที่นู่นเขาไม่กินข้าวนะเขาบอกว่าข้าวเนี่ยมันมีน้ำตาลเยอะเขากินนี่แทนข้าวเลยแล้วก็จุ่มลงไปในแกงแพะอย่างเงี้ยแล้วก็กินเลย อืมอร่อยอันนี้อยากกินที่สุดเลยกระเจี๊ยบทอด บนโต๊ะเนี่ยทุกเมนูที่สั่งมาเป็นตัวอย่างนะก๊อปปี้เมนูทั้งหมดนี้เวลามาทานได้เลยนะครับรับรองว่าคนไทยทานได้นะครับร้านฮิมาลายาอยู่ที่ไหนครับ
สุขุมวิทสามสิบเอ็ดเข้ามาจากปากซอยประมาณสักหกเจ็ดร้อยเมตรเลยบ้านอภิสิทธิ์มานิดนึงก็ถึง
อืม ถึงเลยเปิดในกี่โมงครับ
ครับ เปิดตั้งแต่สิบเอ็ดโมงถึงสี่ทุ่มครึ่งโดยประมาณ
ผมก็มีน้ำแก๊สบรรจุ สิบห้า กิโลจากเวิลด์แก๊สนะครับมอบให้ทางร้านฟรีหนึ่งถังนะครับไปเติมฟรีเลยนะฮะแล้วก็มีตุ๊กตาตีกวักจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับมอบให้ด้วยปกติที่ร้านนี้ใช้แก๊สร้านไหนครับ
ครับ คือเราใช้ของของร้านมังกรแก๊สมานานแล้ว
ร้าน Himalaya Restaurant นะครับบอกว่านะฮะสั่งแก๊สร้านมังกรแก๊สอยู่อ่อนนุชนะครับวันนี้นะครับผมก็เลยมามอบให้เฮียววรนะครับจากเวิลด์แก๊ส หนึ่งพัน บาทนะครับ
ย่านไหนมีของอร่อย ของดี มีเอกลักษณ์ ส่งมาที่ตู้ปนสามสิบสามปนจยานนาวากรุงเทพ หนึ่งศูนย์หนึ่งสองศูนย์ รับทันที หนึ่งพัน บาทจาก World Gas ร่วมสนับสนุนโดย น้ำพริกแกงสำเร็จรูปตาแม่พลอย กะทิผงชาวเกาะอยู่ใกล้ตัวคู่ครัวพร้อมอร่อย